นี่อ่ะกลับมากลับมาปอดนั่นอืมโอเคครับพี่น้องงามูซิวก็ได้ดังแดนนะครับวันนี้ม่วนใจมาบอกว่าอันนี้คืออันนี้ไม่ใช่อาหารคนนะคืออาหารหมูนะครับนี่คือเป็นบอนอ่าเป็นบอนนาอะไรเงี้ยแล้วก็มนชื่อหมูสามตัวนะครับจะให้น้องดึนกับเบาปางเป็นอ่าเลี้ยงนะครับชื่อให้เขาสองคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็เขาก็จะได้มีรายได้หรือว่ามีเงินใช้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทีนี้ทำอย่างนั้นเสร็จแล้วก็เอาไปต้มให้เปื่อยนะครับแต่ใส่ลำใส่อะไรไปตอนนี้แล้วมนก็จะพาดูแต่หมูยังไม่เอามานะครับมนจะไปพาดูว่าคอกหมูนะครับพี่ชายทำนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนเออเนี่ยอันนี้ก็ไปต่างมอเตอร์ไซค์มาแล้วไปเอามาจากในป่านะครับ
ใครที่เขียนหน้าที่คือเป็นพักใหม่ที่อยู่ทางเถิด
เออเออเนี่ยครับคือคอกหมูของของมนเนาะอ๋อเนี่ยนะฮะหลังคาได้ทำให้ชั่วคราวก่อน
อ่ะพี่จังไหนอ่ะ
อันนั้นคอกหมูพี่ชายทำจากไม้ไผ่ค่ะแล้วก็จะให้เหยื่อให้อะไรตั้งตรงนี้แล้วก็อ่านั่นเป็นกระท่อมของมนเนาะแล้วก็ในพี่ชายที่กำลังทำกำลังทำที่ใส่ไฟนะครับนี่เดี๋ยวต้มพักอาจจะจะเอามาต้มตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มนก็จะไปเอาหมูมาใส่นะครับเดี๋ยวมนก็ต้องไปเอาลำที่โรงชีเขานะครับแล้วก็เอามาเอามาต้มใส่ผักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่ามวลก็อยากจะทำ
จังไหนหอย
วิธีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจากนายหลวงของเรานะครับเนาะอ่า
ติดได้สุดแล้วเลย
นายนายหลวงท่านเขาสอนบอกว่าอ่ากินอยู่อย่างพอเพียงนะครับแล้วก็กิน
อันเมื่อไหร่กะวันเมื่อไก่มันไม่ที่ไทยเนี่ย
นะครับอ่ายอดมันเทศอะไรอย่างเงี้ยก็
ไปได้
ให้หมูกินได้นะครับเนาะ
คุณน้ำเชื่อนั้นนั้น
ดูดิครั้งที่แล้วม้วนเพิ่งถ่ายให้พี่น้องดูนะฮะส่วนมะเขือของพี่ชายปลูกอ่ะ
ก็ไม่ได้มาพี่ที่ไหน
งามงามดูดิพี่น้องดูครับ
เอาแต่ตุนต้นบ่สูงนะพวกหมอก็ละ
อืมตอนนี้ก็จะไปกับอาปังนะคะจะไปชื่อลำที่ลงชีเขา
คันนั้นเปิ้นโทรมันก็มาฉันน่าปึ้งก็มันน้องร้อนเนี่ย
อืม
มันคือว่ามัน
อ๋อไข่ไก่แสนรีบก็เลยเยอะไปนะ
เออสั่งอ่ะ
แล้วก็กระเทียมกระเทียมแล้วก็จะส่งไปขายจ้อยก็หือพวกแกได้มา
แป้งเคียงไหน
กิโลละหนึ่งพันจัดนะคะกิโลละสามสิบบาท
จองเพิ่นเพิ่นแก้เดินเพิ่นมาขาย
นี่เจ้าของเจ้าของดำเขานะครับเดี๋ยวเราไปหลูลงสีเขาที่เขาตำ
อันพักมี พักมี เลี้ยงแล้วแก้ทั้งมีเผือกแล้วได้
อ๋อถ้าข้องเหนือแก้แล้วนะ
เขาจะไปหลูลงสีเขานะครับมาซื้อลำเขาเขามีลงสีมีตีตำเข้าอยู่ข้างในครับ เนี่ยครับตำตำเข้าไปเลยครับ
อะเดอะโบอะบะ อะบุอะบะ ตัวนี้แก้จะมานู่นอะไรนี่น่ะ
อ่ามีนานว่ะมีสองสาวอ่ะ ลงเลย
ลงสีลงสีแบบครับนี่
มือมือมันเอามาหันทำให้น้ำน้ำเหรอ
หมูแบบไม่มีละทำนำนำอ่ะ
เมื่อพูกเออ
ใส่สีสีสีทำหัวได้ เอาไม่เข้าไม่
ที่ตำเข้า ทางเก่าเนี่ย เนี่ยนะครับในทางสีนี่คือห้าพันห้าร้อยจัดห้าร้อยจัดก็ประมาณ เท่าไหร่ประมาณสิบห้าบาท ครับ สิบห้าบาทสิบสองบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาห้ามเลยนะ
อันที่ก็เลยกำให้ลูกเลย นี่ครับ ครับทีนี้ก็ได้ลำแล้วนะครับ อืมสองถัง แล้วมนก็จะกลับบ้านนะครับ
แฮะไอ้มองเลย
กลับบ้านแล้วครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว ทีนี้ก็มนก็จะไปเอาหมูนะครับมาใส่ ในเล้านะครับว่ามันไกลกันขนาดไหนนะฮะ นะครับพี่น้องที่นี่
เอาลงมันดิบแล้ว
นะบ่าวบ้านกับบ่าวบ้านกับบ่าวปังเขาไปเอาหมูมานะครับที่บอกว่าจะให้เขาสองคนเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะเอาใส่เล้ากันยังไงนะฮะ อ่ะ อันนี้ตัวใหญ่น่ะ
อืมในในในตัวเลขชุดอันนั้นตัวกลาง
อันนั้น อันนั้นคือหมูนะครับเนี่ย
ชื่อว่าหมอกหมอกเขาพี่นั่น
หมูในหมูเยอะเนี่ย
หาเดี๋ยวจะ
เนี่ยครับทีนี้เอาไปเอามาเลี้ยงนะฮะ สามตัวได้ถ้าตีเป็นเงินไทยเอาประมาณสามพัน สามพันกว่าบาทครับ
นั่งอีกว่าชื่อชื่อมาตอนหน้าอย่างเนี้ย
ก็เสือ
อันนั้นชื่อไล่มือของมา
ตาน่ะ อ๋อ เออ เออเอามาเลี้ยงนะฮะเป็นเจ้าหมาเมื่อเมื่อแหละ มาอยู่ดีกินบ้านนะ ให้พี่ระดัน
อ่าหนังเกียบ เรา
ตาแปะ
อ๋อที่จังมันก็จำทวนแล้วนะ
นั่นอันนั้นคือเป็นอาหารหมูเปิด
มามาก็กินเป็นมา
กันไหม ท้องในเตรียมอินอยู่เลยมา
เตรียมกะ เธอที่นั่นสู
เออค้าไปทางนั้น
เอาก็ค้างนั่นน่ะเป็น
มันลิ้นนะ
เดี๋ยวมาสุกซักไป
น่ะนี่ได้สองปาก
นี่พาไปอันนึงก็ไรน่ะที่นอนนั่นเออขี้หมดแล้วนั่น
หมดเลย
ก็ยาวเงอ
ที่ขี้ใครขี้ละนี่มา
ที่ที่ไหนก็ปัดเป็น
มันให้รักให้อีกไง
แต่นั่นก็ก็กี่โยพักของมองเนี่ยนะ
เออ
บ่มสอง บ่มสองสองกอกนะ
อ่างห้างก็ไม่อ่างห้างไม่ปวกอ๋อ
กลุ่มตัวลงก็อย่างนั้น
อ่ะห้างลุงเหมือนเฮ็ดไว้หรืออันนั่น
มีเด้อล่ะ
อัน มีหลักภาพมีชุนน่ะ
มีภาพยังไง
อันนั้นคืออ๋อตันตัวเนี่ยอันสุกชื่อเซียนชวงอ่ะ อันตันตัวตัวใหญ่เนี่ย
เทียนทำวันว่าเฮ็ดตันไหนได้เอ้วันนั้นนี่
อ๋อตันเนี่ย
เดี๋ยววันไปปีไว้นะ
ตอนนั้นเลี้ยง
<laughs>